เตรียมขายดีโรเซ่ BLACKPINK เผยเมนูโปรดมะม่วงน้ำปลาหวาน โรเซ่ BLACKPINK โพสต์ภาพมะม่วงน้ำปลาหวานลงไอจีส่วนตัว พร้อมข้อความของโปรดที่ต้องกินในกรุงเทพ หลังจากที่สาวๆ BLACKPINK ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อจัดคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok ในวันที่ 7-8 มกราคม เวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งก็มีเหล่า Blink ไปร่วมสนุกในคอนเสิร์ตกันอย่างคับคั่ง เรียกได้ว่าบรรยากาศครึกครื้นสุดๆ เพราะเป็นการกลับมาจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทยในรอบ 2 ปีกว่าๆของสี่สาว BLACKPINK แต่ก่อนที่จะจัดคอนเสิร์ตโรเซ่ได้โพสต์ภาพมะม่วงน้ำปลาหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า my absolute favorite thing to eat here in Bangkok ซึ่งแปลไทยได้ว่าเมนูโปรดที่ต้องกินในกรุงเทพ หลังจากนั้นแฟนๆ ต่างก็ฮือฮาไม่นึกว่าเมนูโปรดของโรเซ่จะเป็นของง่ายๆ อย่างมะม่วงน้ำปลาหวาน งานนี้แฟนๆ ต่างเดาว่าไม่นานมะม่วงน้ำปลาหวานคงขายดี ไม่แพ้ลูกชิ้นยืนกินอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสาวโรเซ่ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmare.